ป๊าดโถ Free Fire เปิดตี้ ขยี้ทุก feeling คักกับเทศกาลแห่งความรัก แจกแฟชั่นและไอเทมสุด cute บักคักเลยแหม
โอ้ จั่งซี้ มันก็เหมาะกับคนที่กำลังมีความรักคือกูเลย
เฮ้ยอิจฉาเด้วะเนาะ บ่เป็นหยัง คนบ่มีคู่ให้กูก็เล่นได้เก่าแล้ววะ
เคบ่เป็นหยัง จัดไปเพื่อนจัดไป
ไป ลุย
จะอ่อนเถอะวะ
โอ้คักเถอะวะ
นั่งเล่น Free Fire เสร็จแล้วอย่าลืมพากันออกไปเอางัวกินน้ำเด้อ น้าสิไปหาซื้อของในเมืองก่อน
ครับน้อง
อย่าลืมนะ
ครับผม นั่งดีๆเด้อ
แม่
มันน้องหรือแม่มึงให้โพด
โอ้ยก็เขามีซุมื้อนี่ก็ย้อนมันนี่แหละแต่งแรงแต่งไงโทรกินนะเพื่อน
เออว่ะ
โอ้เล่นเกมเถอะไป
ก็แม่นคือความมึงว่าเนาะไป
เล่นเกมเล่นเกม
เอา อ้ายเป็นหยัง
ไอ้ดอมซอยน้องแน่
เอาเดี๋ยวค่อยๆบอกก่อนเดี๋ยว
บ้านอายสิถูกยึดแล้วพ่อกับแม่บ่มีเงินใช้หนี้เขาครอบครัวอายสิบ่มีหม้องอยู่แล้ว
เอาคือวางสั่นบัดนี้
ไอ้ดอมซอยน้องแน่
นี่เดี๋ยวเพื่อน ค่อยๆบอกก่อนเดี๋ยวซ่องให้ ขันสั้นอ้ายสิ ไป ขายหัวอ้ายมาซอยเด้อ
อีหลีติอ้าย
แม่น
อ้ายฮักไอ้ดอมที่สุดเลย
โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำสู่อย่างส่วนนำสู่อย่างยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้า เอาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้า เอาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
ฮ่าแจกการ์ดเสร็จสักที
ตื่นเต้นหลายใกล้สิฮอดงานแต่งเราแล้ว
เชิญครับท่านประธาน
ผู้ใดวะ
ป๊าด คือแต่งตัวดีแท้แม่นผู้ใด เขามาแล้วเขามาแล้ว ไอ้ดอม
อ้ายสิบ่ได้อยู่แล้วเด้อ อ้ายเลยว่าสิมาผูกแขนให้อ้ายก่อนไปนี่ล่ะ
นี่ครับท่านประธานฝ้ายผูกแขนที่เตรียมมา
อ้ายดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม อ้ายคงสิบ่ได้อยู่ดูแลอ้ายอีกแล้วล่ะ
นี่ครับ
เอามื้อนี้ เงินที่เจ้าอยากได้มาตลอด เอาไปซะ
ป๊าดเงินคือหลายแท้ อ้ายเอามาแต่ไสแล้วเป็นหยังคือแต่งตัวแบบนี้
ที่จริงแล้วเฮียดอมนะคือประธานบริษัท
ฮะ ประธานบริษัท
แม่นแล้วล่ะเฮียดอมนะอยากใช้ชีวิตแบบบ้านๆมาตามหารักแท้แต่เฮียก็รู้แล้วว่ารักแท้อยู่บ่ไกล
อ้ายไปก่อนเด้อ ตอนนี้อ้ายพ้อรักแท้แล้ว อยู่บ่ไกลอ้ายนี่ล่ะ ดูแลเจ้าของนำเด้อ
เชิญครับท่านประธาน
ยินดีน้ำนองกับเขา
อ๋อโทษครับเฮีย เท่ขนาดครับเฮียครับไปครับกลับบริษัทเลยครับ
อย่าบอกนะว่ามึงเสียดายอ่ะ
แม่นกูเสียดายเขา
ก็แม่นนี่มึงน่ะมันหนาเงิน สมน้ำหนามึง ฉันละบ้องแตงหรอกงานน่ะเขาเลิกกัน
มึงสิไปไสมึงกลับมา บักห่ามึง
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา
สวัสดีครับ
ยินดีน้ำนอง
ช่วงนี้ Free Fire มีกิจกรรม Squad BEATz รวมแก๊ง4ปาร์ตี้สุดมัน รวมมินิเกม และของฟรีอีกมากมาย
รวมแก๊งสี่น้องใหม่ไฟแรงบีด
รวมทัพโดย อัลวาโร โนโทรา ชิโร่ และคาเบล่า
รวมทั้งกิจกรรมโดรนขนทรัพย์ และข้อเสนอพิเศษสะสมดวงดาวรับชุดตัวละครหญิงฟรี
พบกับกิจกรรมมากมาย แฟชั่นสุดเท่ และไอเทมสุดปัง
ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 นี้
อย่าลืมมาร่วมกิจกรรม Free Fire กันเยอะๆนะครับ
มาเยอะๆนะ
มานะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยสปัง